สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง 5 ห้องชีวิต เนรมิตนิสัย ตอนที่ 3 ห้องแต่งตัว
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน วันนี้เรามาศึกษากันเรื่อง5ห้องแห่งชีวิต ห้องที่4คือห้องแต่งตัว หรือห้องมหาสติ พูดเป็นห้องแต่งตัว ความจริงว่าบางบ้านที่โตๆก็อาจจะเป็นห้องเฉพาะ แต่บางบ้านก็อาจจะเป็นตู้เสื้อผ้าอยู่ในห้องนอน หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นพระเราจริงๆก็คือจีวรสบงอังสะ ผ้า ที่เราใช้สอยนั่นเองเนี่ยก็อาจจะพับๆระวางอยู่บนหัวเตียงอยู่บนชั้นเนี่ยตรงนั้นแหละถือเป็นมุมแต่งตัวของเราก็ว่าได้ ตรงห้องแต่งตัวเนี่ย เราต้องเข้าใจ concept เข้าใจประเด็นของการแต่งตัวก่อนว่าวัตถุประสงค์หลักมีไว้เพื่ออะไร ที่เราสวดพิจารณากันทุกเช้าเย็นเนี่ยนะ บทปัจจเวกขณะ ว่าการพิจารณาจีวรวัตถุประสงค์หลักจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่2อย่าง คือ1เพื่อป้องกันความร้อนความหนาว เหลือบยุงลิ้นไหลแมลงไม่ให้มารบกวน ประการที่2คือเพื่อปกปิดความละอาย คือถ้าไม่ใส่เสื้อผ้าเดินไปถึงแม้วันที่อากาศมันไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปเนี่ยมันก็น่าอายใช่ไหมเองก็ต้องปกปิดความละอายให้ถูกต้องตามมารยาทสังคมนั่นเอง วัตถุประสงค์หลักของการแต่งตัวมีอยู่แค่นี้เองนะ ถ้าจับประเด็นตรงนี้ได้แล้วทำให้ตรงวัตถุประสงค์แล้วก็เราเนี่ยลอยลำเลยถือว่าสอบผ่าน แต่คนทั่วไปในโลกเราสังเกตนะ เริ่มจะมีวัตถุประสงค์เบี่ยงเบน เช่น เด็กวัยรุ่นตอนนี้เนี่ยกางเกงดีๆเป็นไงเอ่ย ไม่เอาละ ถ้าสมัยก่อนยีนก็ต้องไปฟอกขาวให้มันดูเก่าๆเขาบอกว่ามันจะได้ดูเด่นๆหน่อย modern ดูทันสมัยดี <coughs> เข้ากับแฟชั่น ต่อมาก็ต้อง ฟอกขาวไม่พอต้องให้เป็นรูๆหน่อย ไม่ให้มันขาดๆไปซื้อกางเกงใหม่ต้องให้เป็นรูๆนั่นขาดๆอ่ะ เขาบอกว่าใส่ไปแล้วเนี่ยจะมีคนดู คนมองเขาบอกว่ามันรู้สึกดีมันโก้ดีเดินไปว่ามีคนเหลียวมองหรือว่าบางช่วงก็ฮิตเป็นไงเอ่ยกางเกงแบบเป็นหลุดจากสะโพกอยู่นะบอกกางเกงเอวต่ำเอวต่ำ <laughs> ให้เห็นกางเกงในแลบขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยโอ้ไม่ทราบว่ามันเปลี่ยนแปลงถึงตรงโน้นกลายเป็นว่าการแต่งตัวเนี่ยเบี่ยงเบนไปแล้ว กลายเป็นการจะไปดึงดูดความสนใจของบุคคลอื่นทั้งเพศตรงข้ามหรือใครก็แล้วแต่ แสดงถึงความไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจในความดีในคุณธรรมของตัวเองความสามารถตัวเองเลยต้องใช้การทำอะไรให้มันดูพิเรนพิเรนแปลกประหลาดพิสดารเพื่อดึงดูดความสนใจของบุคคลอื่น ทั้งที่จริงๆแล้วไม่รู้ว่าเขาสนใจเนี่ยเขามองด้วยความสมเพชหรือมองด้วยความเวทนาหรือด้วยความขบขันก็ไม่รู้นะ เอาแค่ผิวเผินว่าให้เขามีเดินไปแล้วมีคนชำเลืองดูรู้สึกว่าพอใจแล้ว บ้างไปเจาะใส่รูหูใส่รูจมูกบ้างเจาะริมฝีปากเราเคยเห็นไหมเอ่ยเจาะไปทั่วอะไรให้ดูแปลกๆเนี่ย ทรงผมก็ต้องให้เป็นทรงอะไรล่ะ ทรงเขาเรียกว่าทรงพังหรือเปล่านะแต่ว่าหลวงพี่ชอบเรียกว่าทรงนกหัวขวานน่ะมันเป็นสันขึ้นมา แล้วไม่พอต้องทำให้มันเป็นสีแต่ก่อนก็เป็นสีทองต่อมาก็เป็นหลากสีผสมให้เป็นสีลุ้งไปเลยเนี่ยบ้างเป็นทรงไฟฟ้าช็อต ให้มันชี้ไปรอบทิศรอบตัว จนมองแล้วน่าสงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้แล้วเวลาจะนั่งเก้าอี้หัวมันจะพิงพนักได้หรือเปล่าเวลานอนจะทำยังไงเนี่ยคงจะปวดหัวกลุ้มใจน่าดู แต่บางคนก็พอใจจะทำอย่างนั้นเพราะรู้สึกว่ามันโก้ดีมันเท่ดีไหนมีคนเหลียวดูแล้วรู้สึกว่ามันภูมิใจ เพราะฉะนั้น ถ้าแต่งตัวไม่ถูกวิธีคือขาดสติแล้ว แต่ถ้าเกิดแต่งตัวได้ถูกวิธีเนี่ยคือการประคองรักษาสติของเราได้ ว่าเรากำลังแต่งตัวเพื่ออะไรไม่หลงเห่อตามแฟชั่น สามารถตัดใจจากสิ่งจูงไปในทางที่ผิด ตัดใจให้ใฝ่บุญได้ นั่นคือเป้าหมายหลักของห้องแต่งตัวของการแต่งตัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะ ต้องบอกว่า วิธีการฝึกที่ดีมากเลย เป็นผู้ชายเหรอมาบวชพระเถอะ บวชพระเสร็จเป็นไงเอ่ย <coughs> ต้องบอกว่า ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันมีผ้าสามผืนสบงจีวรสังฆติมีแถมอังสะหน่อยจบแล้ว ในกลางวันกลางคืนก็มีอยู่แค่นี้แหละ แล้วเราพบความจริงอะไรรู้ไหมเอ่ย พบว่าชุดที่เรียบง่ายที่สุดเนี่ย จะอยู่คงทนที่สุด เหมือนดีไซน์จีวรของพระภิกษุเนี่ย ผู้ดีไซน์ก็คือ พระอานนท์ พุทธอุปถาก ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์มอบหมายให้พระอานนท์ไปดีไซน์ชุดจีวรมา ตามแบบอย่างคันนาแคว้นมคธเนี่ย พระอานนท์ก็ไปดีไซน์มาเอาคันนาแคว้นมคธเป็นแบบอย่างแล้วก็ออกรูปแบบมาเป็นอย่างที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ย มีเป็นกระทงเป็นขันคล้ายๆคันนาเห็นไหมเอ่ย ถามว่าทำทำไม เพราะว่าในอินเดียครั้งพุทธกาลเนี่ยผ้าหายาก แล้วผ้าที่มีค่าคือผ้าเป็นผืนผ้าที่ตัดเป็นท่อนเล็กท่อนน้อยโจรไม่ค่อยอยากได้เพราะมันไม่มีราคาไปเย็บทำอย่างอื่นแล้วมันเหมือนกับผ้าขาดมาต่อกันเนี่ย แต่พระเราไม่มีวัตถุประสงค์ให้ดูผ้ามีราคาอะไรเลย ใช้เพื่อปกปิดความละอายและป้องกันความหนาวความร้อนเหลือบยุงลิ้นไรแมลงไม่ให้รบกวนเท่านั้นตามที่พระเจ้าพระองค์สอนไว้ ก็เลยเอาผ้าแม้จะได้เป็นชิ้นมาก็มาตัด แล้วมาเย็บต่อเป็นกระทงคล้ายๆคันนาในแคว้นมคธ ผลคือขโมยโจรไม่อยากได้ พระเราเองก็ไม่ถูกรบกวนจีวรโอกาสจะหายก็น้อยลง นี่ที่มาอย่างนั้นแล้วดีไซน์อย่างนี้เป็นไงเอ่ย ปรากฏว่า ต้องถือว่าจีวรพระเนี่ย เป็นดีไซน์ที่ใช้มาคงทนที่สุด 2,500 กว่าปียังใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้เลยเนี่ย ชุดทั่วไปทั้งโลกยิ่งดูหวือหวาเท่าไหร่นะบางทีปี2ปีก็เชยแล้ว คนที่ตามแฟชั่นวิ่งไล่ตามแฟชั่นเนี่ยตู้เสื้อผ้าของเต็มเลยใส่ชุดนี้ได้6 เดือนปีหนึ่งอ้าว ดาราเขาใส่ชุดใหม่ไปเห่อตามเขาชุดเก่าก็เก็บเข้าตู้เก็บเข้าตู้เปลืองเงินเปลืองทองไม่ได้เรื่องเลย แล้วเป็นไงเอ่ย บวชเป็นพระเนี่ย ตื่นเช้ามาไม่ต้องคิดเลยว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไรเพราะเหมือนกันทุกวัน แล้วไม่เห็นเชยเลยทันสมัยตลอด ผ่องใสญาติโยมมาเห็นเนี่ยมากราบมาไหว้เช้าไปบิณฑบาตเขาก็เอาอาหารมาถวาย ด้วยความเคารพบูชาเพราะสิ่งที่สำคัญคือคุณธรรมภายในต่างหาก จีวรเครื่องนุ่งห่มเป็นแค่เครื่องปกปิดความละอายป้องกันหนาวร้อนเหลือบลุงยุงลิ้นไลแมลงเท่านั้นเอง ถ้าทุกคนหนักแน่นในคุณธรรมความดีความรู้ความสามารถตนเองแล้วเอาสิ่งนี้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นเครื่องภูมิใจเนี่ยเป็นศักดิ์เป็นศรีของเรา เป็นเครื่องดึงดูดความยอมรับของมหาชนเนี่ยถ้าอย่างนี้แล้วก็ใช้ได้แต่ถ้าเกิดว่าไปเอาการแต่งตัวประหลาดพิสดารเพื่อดึงดูดความสนใจแสดงว่าผิดประเด็นละขาดสติ ไปหลงเห่อตามกระแสที่เขาสร้างขึ้นเพื่อหวังจะดูดเงินในกระเป๋าเรา สร้างแฟชั่นขึ้นมาจะได้ขายเสื้อผ้าได้ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องสร้างเทรนด์ใหม่ไปเรื่อยๆจะได้ขายเสื้อผ้าชุดใหม่ๆชุดเก่าก็เก็บเข้าตู้ไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ไปหลงเห่อตามเขาอย่างนั้นแต่มีสติ รู้ว่า เครื่องนุ่งห่มมีไว้เพื่อวัตถุประสงค์สิ่งใด แล้วสิ่งที่เราเองควรจะ ยึดถือพัฒนาให้มีความก้าวหน้าคือคุณงามความดีในตัว ต้องมีสติประคองใจอย่างนี้ ห้องแต่งตัวจึงได้ชื่อว่าเป็นห้องมหาสติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะ จะฝากบอกพวกเราว่า ถ้าจะฝึกให้ได้เราต้องดูอย่างหนึ่งนะว่า คนเราเนี่ยมักจะมี วีรบุรุษในดวงใจ <coughs> หรือวีรสตรีในดวงใจ อย่างเช่นเด็กวัยรุ่นเนี่ยถ้าเขาเห่อดาราคนไหนนะ เห่อนักร้องเห่อดาราใครเขาจะแต่งตัวตามเลยใช่ไหม อย่างเห็นบางช่วงเขาไปเห่ออะไรนะ นีโอในแมทริกอะไรเงี้ยนะเห็นคนใส่แว่นสีดำๆมาเอ๊ะทำไมเขาใส่อย่างนี้กันเป็นกลุ่มๆเขาบอกว่าอ๋อนี่เป็นสาวกนีโอว่างั้นเนี่ยก็จะไปใส่แต่งตัวตามแบบของดาราในหนังที่ตัวเองชื่นชมนี่เป็นต้นหรือเห็นนักร้องคนไหนดังๆบางช่วงไมเคิลแจ็คสันดังก็จะไปแห่แบบไมเคิลแจ็คสัน บางช่วงแต่ก่อนนู่นเอลวิสเพสลีย์กำลังดัง แต่ละคนก็แต่งตัวแบบเอลวิสต้องทำทรงผมเอลวิส บางช่วงสมัยก่อนนู่นพระเอกหนังไทยเนี่ยลือชาเนี่ยกำลังดังนะแล้วชอบเดินคอเอียงๆหน่อยปรากฏว่าวัยรุ่นไทยเดินคอเอียงกันทั้งครึ่งประเทศเลยเนี่ย เพราะจะไปทำตัวตามแบบอย่างดารา ดาราแต่งตัวยังไงทำผมยังไงมีอากัปกิริยาไงก็จะเลียนแบบตามเพราะรู้สึกว่า ชื่นชมเขารู้สึกมันโก้ดีมันเท่ดี ดังนั้นเราจะต้องสร้างวีรบุรุษในดวงใจที่ถูกต้อง ให้กับลูกหลานเราให้กับตัวของเราคือยึดถือบุคคลที่มีคุณงามความดีเป็นแบบอย่าง ให้ดีแล้วก็ ดูครูบาอาจารย์ดูผู้หลักผู้ใหญ่สังคมที่เป็นคนดีหรือให้ดีเอาพระภิกษุนี่แหละเป็นแบบอย่างท่านใดที่ท่านมีคุณธรรมเนี่ยนะมีความเคารพนับถือบูชาท่านแล้วก็ชวนลูกชวนหลานให้เคารพท่านบอกว่าอ้าวแล้วจะไปตามอย่างพระได้ยังไง พอมีความเคารพนับถือบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระพุทธเจ้าใกล้เข้ามาคือพระสงฆ์ที่อยู่ใกล้ชิดสัมผัสได้ พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไปครองจีวรตามเขาหรอกผู้ชายเอาโตขึ้นมาบวชยิ่งดีเลยแต่แม้ฝ่ายหญิงก็ตาม พอเคารพท่านบูชาท่านแล้วเนี่ย จะศึกษาเลียนแบบจากท่านคือรู้ว่าท่านมีความสงบเสงี่ยมสง่างามยังไงเราก็ต้องฝึกตัวเองให้มีความสงบเสงี่ยมสง่างามยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยคุณธรรมตามท่าน มีแต่ดีอย่างเดียวเลยเนี่ย งั้นในบ้านของเรานะในห้องของลูกเนี่ย มันเอาตั้งแต่เริ่มต้นนะ หาลูกหาโมเดลที่ดีให้ลูกแล้วค่อยๆเชียร์ลูกให้ยึดถือใครเป็นโมเดลประจำใจ รูปดาราไม่เข้าท่าศีลยังไม่มียังกินเหล้ายังมีปัญหาครอบครัวเยอะแยะเนี่ยอย่ามาแปะให้เสียพื้นที่แล้วมาดึงใจให้ลูกเราหลงไปในทางที่ไม่ถูกต้องเลย หาภาพของพระภิกษุพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นต้นเนี่ยภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นเนี่ยมา ประดิษฐานไว้เป็นสิริมงคลเป็นแบบอย่าง ให้กับบุคคลในครอบครัวของเราอย่างนี้ดีกว่าได้ประโยชน์เต็มที่เลย แล้วก็ คราวนี้จะลงรายละเอียดในเชิงปฏิบัตินิดนึงนะว่าพอเรารู้ concept รู้ประเด็นของการแต่งตัวอย่างนี้แล้วเนี่ย วิธีการฝึกฝ่ายชายมีโอกาสมาบวชปั๊บจะเข้าใจเลย ว่า การแต่งกายจริงๆวัตถุประสงค์มีแค่นี้นะ ส่วนฝ่ายหญิงให้ดีเนี่ย หาเวลา มาบวชอุบาสิกาแก้วนุ่งขาวห่มขาว ปฏิบัติธรรมไม่ต้องไปแต่งหน้าทาปากเพราะรักษาศีลแปดเนี่ย จะรู้สึกว่ามันก็ผ่องใสดีไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องทาปากแต่งตัวสีขาวเรียบง่ายรู้สึกว่าเอ๊ะ ก็มีความภูมิใจในตัวเองด้วย ศีลด้วยธรรมที่เราเองได้รักษาได้ปฏิบัติส่งผลเป็นความผ่องใส จะเป็นตัวเบรก อารมณ์ที่ว่าจะเตลิดตามกระแสแฟชั่นสังคมไปได้อย่างดีทีเดียว ถึงแม้ว่าอยู่ในบ้านของเรานะ วันพระ หรือว่าวันเกิด เช่นใครเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ตามเนี่ย อันไหนตรงวันเกิดเรารักษาศีลแปดเลย วันธรรมดาศีลห้าพอวันพระหรือวันเกิดศีลแปดพออย่างนี้ปั๊บมันก็ลดการแต่งกาย แต่งหน้าแต่งตาต่างๆไปโดยปริยาย จะทำให้เราเองสามารถปรับเข้ามาสู่ จุดพอดี กำลังจะเกินเลยไปก็ดึงกลับปั๊บสู่จุดพอดีเขาเรียกว่า back to basic เนี่ย basic ของชีวิต basic พื้นฐานของ ประเด็นเรื่องการแต่งกายเราจะจับได้มั่นตลอดจะเป็นการประคองตัวได้อย่างดีแล้วท่านใดมีลูกมีหลานนะ อย่าไปคิดว่าลูกน่ารักโดยชี้ให้ลูกไปแต่งหน้าแต่งตาตามเด็กในทีวีตามแฟชั่นรู้สึกว่าดูแล้วมันแปลกดูโก้ดีน่ารักดีอย่าให้ลูกเราแต่งหน้าก่อนวัยจะเล็กๆ3 ขวบ5 ขวบ7 ขวบไม่เอาเลย จะทำให้เด็กเนี่ยกามกำเริบ แล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหาปวดหัวให้เราเองนั่งแก้ตามอีกเป็นพรวนเลย ไม่เอา ให้เขาต้องรู้จักว่าจุดที่จะยึดในใจจริงๆมันคืออะไร ต้องจับตรงนี้ให้ได้อย่าไปหลงกับรูปลักษณ์ภายนอกเล็กๆน้อยๆแค่ว่าสะอาดสะอ้าน เป็นระเบียบเรียบร้อยถูกกาลเทศะอย่างนี้ใช้ได้ แล้วไปถึงไหนอาจจะว่าเดินบนถนนไม่มีคนเหลียวมองสองข้างทางแต่ว่าคนได้สัมผัสเขาจะชื่นชมแล้วรู้ว่าคนนี้เป็นคนใช้ได้ รู้กาลเทศะรู้ความพอดีความชื่นชมมันจะเป็นแบบ ค่อยๆเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็อยู่นานประเภทแต่งตัวแปลกประหลาดเดินไปคนเหลียวมองเนี่ย ผ่านไปนาทีนึงเขาก็ลืมแล้วไม่มีใครก็สนใจหรอก ยิ่งถ้าเกิดต้องติดต่อการงานกันเราลองคิดดูสิมีคนจะติดต่อทำงานกับเรานะหูฟูเป็นพังเลยเนี่ยเสื้อขาดเป็นรูนั่นรูนี่เนี่ยเราเห็นเรารู้สึกว่าไม่ไว้วางใจแหละคนนี้แสดงว่าไม่รู้ว่าอะไรเป็นประเด็นจริงๆความเชื่อมั่นเนี่ยเราลดลงเลย เห็นจากจะเสริมเครดิตในตัวแล้วก็ต้องแต่งกายให้เป็น แล้วก็ที่เก็บเครื่องแต่งกายนะนี่อีกประเด็นหนึ่งนะคือพวกจะเป็นตู้เสื้อผ้าข้าวของต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ดูแลรักษาให้ดี จะมีขาดบ้างอะไรเสียหายบ้างนิดหน่อยซ่อมแซมพระเราเองยังมีอัฐบริขารคือมีเข็มก็ได้นะ จีวรขาดเป็นรูเรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ซ่อมเองรู้จักถนอมของ อย่างนี้ทำให้รู้จักรู้ค่าของเงิน และรู้จักรักษาของ บ้านไหนพ่อบ้านแม่บ้านเป็นอย่างนี้บ้านนั้นก็จะเจริญ ฐานะจะตั้งตัวได้ไม่ใช้ของสุรุ่ยสุร่ายทิ้งๆขว้างๆเกี่ยวเรื่องเครื่องแต่งกายต้องสังเกต เราจะซักผ้าสมัยก่อนซักมือรักแร้ที่คอเสื้อที่ชายแขนเนี่ยก็ขยี้เยอะหน่อยเพราะมันจะเลอะหน่อยที่อื่นก็นิดๆหน่อยๆก็โอเคเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องซักผ้าเป็นส่วนใหญ่ก็ซักแต่จุดไหนสกปรกมากๆบางอย่างเราก็ต้องมาช่วยเอามือเสริมนิดหน่อยเหมือนกัน แล้วควรจะซักด้วยความแรงเท่าไหร่ผ้าชนิดไหนยังไงสังเกตให้ดีเราจะทำให้เสื้อผ้าของเราสะอาดสะอ้านแล้วก็ถนอมไม่ได้ใช้นานๆ ถ้าเป็นพระเนี่ยนะเราซักจีวรจะตากต้องตากขึงให้เป็นระเบียบขึงให้พอดี ให้ตรง ถึงเวลาพับเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเรียงซ้อนกันเป็นชั้นอย่างดีเนี่ยนั่นคือการใช้จีวรอย่างถูกต้อง ทั้งใช้ทั้งซักทั้งเก็บทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเจริญตาเจริญใจ แล้วก็อย่าดูเบาแม้กระทั่งว่าการ รักษาผ้าครอง ช่วงอรุณเนี่ยผ้าครองอยู่ในรัศมีแขนเราเอื้อมถึงหัตถบาทนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเสริมสมณสัญญาได้อย่างดีพระวินัยมีอย่างไรเกี่ยวเรื่องเครื่องนุ่งห่มเนี่ยเราไม่ดูเบาเลย มีพระรูปหนึ่งบวชมา5 ปีแล้วนะ5 พรรษาแล้วมาถามหลวงพี่ว่าหลวงพี่ครับ ทำไมชายสบงผมเนี่ยมันชอบพลิกขึ้น คือแทนที่จะทิ้งตรงๆมาตรงชายมันนิดหนึ่งประมาณสัก 2-3 มิลเนี่ยมันชอบตลบม้วนขึ้นแล้วมันดูไม่ค่อยเรียบร้อยผมไม่รู้จะแก้ยังไง เลยต้องหัวเราะบอกเขาบอกว่า เวลาซักเสร็จนะตอนตากเนี่ยผ้ามันยังเปียกอยู่นะให้จับดึง บางทีช่วงปลายสบงมัน2ผืนซ้อนกันอย่างนี้เนี่ยนะการหดการยืดไม่เท่ากันมันก็จะดึงทำให้มันเกิดลังพับขึ้นมาถ้าช่วงยังเปียกแล้วจับดึงให้ดีปุ๊บให้ตึงให้ตรงไว้ก่อน พอมันแห้งมันก็จะคงรูปอย่างนั้น สบงจีวรที่เราใช้ชายก็จะเรียบเสมอไม่มียู่ไปย่นมา การสังเกตเกี่ยวเรื่องการบริหารเครื่องนุ่งห่มจีวรสบงทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเสริมสติเราเองได้อย่างดีใส่ใจในรายละเอียดแม้เพียงเล็กๆน้อยๆมีผลไม่เฉพาะเรื่องของเครื่องนุ่งห่มเท่านั้นแต่จะส่งผลถึงการดำเนินชีวิตเราเองในเรื่องอื่นๆก็จะมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็ดีตามไปด้วย นี่คือคอนเซ็ปต์ประเด็นโดยภาพรวมของห้องแต่งตัวห้องมหาสติขอฝากทุกคนไว้เท่านี้ สวัสดี